อ้าวสวัสดีครับคุณผู้ชมครับมื้อนี้สิมาลองชิมมะม่วงหาวมะนาวโห่มาดูใกล้ๆนะครับลูกมันเริ่มสุกแล้วสีดำๆครับคุณผู้ชมนี่ มันจะมีสองแบบนะครับ แบบสีแดงๆกับสีดำๆแต่ว่าผมจะลองสีดำๆก่อนนะ นี่ โอ้โห ผมนึกว่ามันจะหวาน ดำๆนี่ก็เปรี้ยวครับ เอ้ย ไป
ปากแดงฉันเลย
<coughs> เดี๋ยวจะลองลูกแดงทีนี้
สมมอ
เอ้ยสมครับเดี๋ยว
เออ
เอาลูกดำดีกว่า
ได้ลูกดำ
ลูกดำมันเหมือนจะรสชาติดีกว่าแดงๆนะครับคุณผู้ชม
อืม
บ่อยากกินแดง มันจะเหลือง
สุดยอดเลย
มันจะเป็นสีแดงๆเต็มปาก
เออ
อีหลีตัวน้ำลายเป็นสีแดง
รสเยี่ยม เขาว่ามันมีประโยชน์เยอะนะครับคุณผู้ชมเอาอีกก่อน
เป็นเลือด
เดี๋ยวผมจะกิน ไอ้ลูกดำๆให้ดูเขาว่ามันมีประโยชน์นะไอ้ลูกเนี้ยลูกมะม่วงหาวมะนาวโอ้ย รสชาติเยี่ยม เอาไปแล้วครับคุณผู้ชมครับ